สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนทุกท่านวันนี้คนชอบพระ Channel ได้นำ พระ พิมพ์สังกัจจายน์ หรือที่เรียกกันว่าพิมพ์ฤาษีของหลวงพ่อวงษ์วัดทุ่งผักกูดนะครับเป็นพิมพ์หายากมาให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ หลวงพ่อวงษ์วัดทุ่งผักกูดจังหวัดนครปฐม เป็นพระยุคต้นๆของหลวงพ่อวง เป็นพิมพ์ที่สวยงามมากนะครับ เนื้อดิน เผา หลวงพ่อวงษ์วัดทุ่งผักกูดเป็นเกจิอาจารย์ที่เชี่ยวชาญ ด้านพระเวทวิทยาคมสูงอีกรูปหนึ่งของจังหวัดนครปฐมนะครับ โดยเฉพาะวิชาอรหันต์แปดทิศที่ยอดเยี่ยมด้านคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดมหาอุดเป็นเลิศ ท่านชอบสร้างพระหลายแบบหลายพิมพ์เพื่อเป็นการสมนาคุณแก่ชาวบ้านที่มาทำบุญ เพื่อเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ แก่ศิษย์ทั้งหลาย พี่ๆเพื่อนๆท่านใดพบเจอเก็บหาสะสมได้นะครับ ขอบคุณมากๆครับที่รับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับ